โอ้ย มา แซ่บๆ นำบ่าวแม็กพี่น้อง ก้อยขมพี่น้อง โอ้ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง บ่าวแม็กได้ก้อยเนื้อลาบเนื้อพี่น้อง ก้อยขมเลยครับผม ใส่เครื่องแบบจัดหนักจัดเต็มพี่น้อง ใส่พริกลาบเหนือพร้อม ผักนางหญ้า ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อ มีตับพร้อมพี่น้อง แล้วก็กระเทียมพริกสดครับผม ผักมาเป็นสวนคือเก่าล่ะพี่น้อง พุ้นนะ มีฮอดหอมหัวแดงเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากอย่างน้อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าวแม็กกันด้วยครับผม มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ก่อนอื่นก็ใส่อีเขียวก่อนพี่น้อง แก้คาวก่อนเนาะ นี่ ของมันคู่กันนะครับผม ขออนุญาตเด้อพี่น้อง มามามา บัดนี้พี่น้อง ยับเข้ามาเด้อครับผม มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กโลดบัดนี้ เฮ้ย ได้ของแซ่บอีกแล้วพี่น้อง เอาแซ่บๆ นำกันเด้อครับผม บ่ได้กินโดนละเมนูนี้ก็ได้ โอ้ย เอา มาครับ มามามา แซ่บ ขมอำลำพี่น้อง โอ้ ใจกลางขนาดเลย เมนูแซ่บอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ย ใส่ตับพร้อมเลยพี่น้อง เอาคำนี้เอ็มเอ็มให้พี่น้องเบิ่งอะ โอ้ย มา แซ่บๆ นำบ่าวแม็กพี่น้อง ก้อยขมพี่น้อง โอ้ แซ่บ จั่งซี้เลย คักๆ เลยพี่น้อง <coughs> เผ็ดอยู่เด้อครับผม <coughs> ใส่พริกบักหลายพี่น้อง สะระแหน่งามงามพี่น้อง บ่าวแม็กปลูกไว้แต่ปีกายพี่น้อง ฝนทั่งลงมา <coughs> เพิ่นงอกขึ้นมานี่ โอ้ย สะออน เจอปุ๋ยขี้งัวพร้อม กุ้ยช่ายนี่ก็งามขนาดพี่น้อง กินกับอันนี้ โอ้ กรอบเข้ากันขนาดเด้อพี่น้องเนี่ย คักคือกันเด้อพี่น้อง นะ โอ้ย แซ่บพี่น้อง <laughs> กระเทียมกลีบใหญ่ๆ เลย พุ้นน่ะ ใส่ตับแล้วก็ 30 กีบพร้อมพี่น้อง โอ้ย คักๆ เลยแหละ ใส่ดีขมอำลำกำลังพอดีพี่น้อง ลาบก้อยขาดดีบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าผู้ลางคนมันก็มักก้อยส้มใส่บักนาว แต่ว่าแม็กบ่ค่อยมักปานใด ผักหลายๆ แซ่บขนาดพี่น้อง ผักกาดหินเกาหลีสีม่วง แซ่บ ขมอำลำเลย นี่ก็โป้มือบ่าวแม็กเลยพี่น้อง งามคัก งามคักงามแน่ แซ่บ หลังเลิกการเลิกงานพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆ นำกัน ครับ เอ้า มื้อนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่เด้อครับผม นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ